โอเคผมขอสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่รายการเดินกับดนนี่ก็อยู่เกมตีแบด เอ้ยแล้ว เพื่อนเสิร์ฟไปแล้ว เอ้ย อือเรามาตีแบดออกกำลังกายกันนะทุกคน อือโอ้ยหนึ่งแต้มโอ้ยอย่างไรนะเราได้หนึ่งแต้มเรียบร้อยนะ นี่บอกเลยว่าเพื่อนเสิร์ฟเราพร้อมตบนะ นี่ เอามามาอุ้ยอุ้ยโอ้ยไม่ทันทุกคนโอ้ยก็ตบเฉียงใส่เราโอ้ยเกินไปนะตีนี้โหดมากนะทุกคน มาครับ อะไร โอ้ ไปครับจังหวะนี้ อือ อุ้ยโอ้โหเขามี skill ตบเฉียงโอ้อย่างเวอร์ทุกคน ผมบอกเลย ให้ผมตบบ้าง อือ อุ้ยเอา เอา freezing โอ้ยคนนี้น่าจะเซียนนะมีส่ง skill ด้วยเนี่ยฮะฮะ เราจะชนะมันได้ไหมเนี่ยโอ้โหมันเซียนขนาดนี้เอาได้เสิร์ฟทุกคนเดี๋ยวเราเสิร์ฟตรงนี้นี่นี่ อือ ไปครับเอ้ยเพื่อนฟรีครับจังหวะนี้ อือ ยังไงครับ อ้าวไม่ผ่านโอ้ย โอ้ยโหดจัดอ่ะเราได้เสิร์ฟไปรอบนึงนะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟไปทางนี้นะทุกคน ไปครับ เอา F สิ เอา โอ้ช้าจัด อุ้ย freezing ยังไงครับเอ้ยหยอดครับ อุ้ยเอ้าโอ้โห คนนี้ชอบตีลูกเฉียงไง แต่ก็ไม่ขนามือเรานะทุกคนไปครับเรือนต่อ เอาเสิร์ฟครับ อือ เฮ้ยเอ้าโอ้ยเอ้า อือ เอ้าโอ้คนนี้ ตีเฉียงอีกแล้วนะน่าจะติดใจ skill ตีเฉียงหรือเปล่า เออ เออ เรามี freeze นะทุกคน นี่ อุ้ย skill โอ้ อื้อหือ slow ไปแล้ว เออไม่ขนามือ โอ้ยโอ้โหมันหนืดมากโอ้ยห้าสามทุกคนตอนนี้เหลืออีกสองนาทีครับใครจะเป็นผู้ชนะในราวนี้ นี่ ไปครับ หาเลยครับ เฮ้ยเอ้า ทำเราเสียจังหวะเนี่ย โอ้ลูกแปลกๆไม่ ไม่ชาร์จโอ้ยเอ้ยเอา เพื่อนเอาให้เอาดิ พีท เออ เออมาดิเอายอด เออ ยังไง อุ้ยโอ้โหไม่ทันเลย โอ้ยเดือดจัดเดือดจัดมาดิ อุ้ยเพื่อนตีว่ะ อือ เอาช้ารอ อุ้ยโอ้ย อือ อุ้ยเรียบร้อยโอ้ยก็ตีพลาดรัวๆทุกคนโอ้ยมา เอาได้เสิร์ฟทุกคนเดี๋ยวจะเสิร์ฟมุมนี้นะคน อือนี่ อือ อือ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเขาชอบตีลูกเฉียงนะเขาชอบให้เราไปวิ่งเก็บนะไอ้นี่นี่นะ เราจะตีฝั่งมันบ้างนะ นี่เล็งไว้ครับ อือ โอ้โหไม่ถึงไหนเลยว่ะเข้ากลางงี้ก็ ได้เล่นอยู่ทุกคน อุ้ยอุ้ย อือ อือ อุ้ยเอ้าโอ้ยพิษ เอาว่ะเอาว่ะ โอ้ยมือไม้ไวอะเราอีกคนนึงไม่ค่อยเก่งนะทุกคนเดี๋ยวเรา ไม่ค่อยหยอดใส่เขาอุ้ยนี่หยอดใส่เขาเลย คนนี้คนนึงไม่ได้เล่นเลยนะเอาตบเลยเพื่อน เอาเราเฝ้าเฝ้าดินแดนเราก็ แล้วทำไมนายวิ่งมาแดนเราอ่ะเพื่อน <laughs> เอาครับแปดต่อห้าจังหวะนี้ เออโอ้ยเขี้ยวประสานเขี้ยว อุ้ยอ้าวเรียบร้อยอ้าวพีทพีทใหม่เรียบร้อย พีทช่วยเขาทำไมเนี่ยฮะ เดี๋ยวนี้ผมได้เสิร์ฟครับเราต้องมีลูกเล่นหน่อยนะเดี๋ยวจะเสิร์ฟเข้ามุมนะทุกคน เออนี่ โอ้อย่างร้าย อุ้ยอะไร โอติ เอ้ยยังไงเราตีกันอยู่ เอ้ยเออ เอาคืนนี่ ทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร อะ มา เฮ้ยโอ้โห มันจะสโลว์ทำไมหรอมา ครับ มา อือ อือมา โอเค โอ้ ไม่รับอ่ะ โอ้ย ยังไงเนี่ย อือ มา อ้าว อ้าว <laughs> ทำอะไรกัน ปักเลยพี่ <laughs> มาแต้มเดียวครับทุกคน เดี๋ยวเราจะหลอกมันนะครับ แต้มนี้แหละ อืม อือ อือเอาดิ หยอดนะครับ เรียบร้อยเอ้ย ไอ้เหี้ยเราไปตบมาดีโอ้อย่างไรโอ้ย ชนะ โอ้ยยึกยึกเลยยึกเลยนี่ โอ้ยสุดมันนะแบบนี้อุ้ยมันมีอะไรอ่ะ โหเป็นไม้ระดับ Necromancer นะ ซื้อได้ด้วยนะ ร้อยเยน จริงเปล่า อ้าวได้มาเลย <laughs> เร็วหนึ่ง เออ นะ โอ้ยได้อีกแล้วนะ มีอีกไหม ได้อีกแล้วโอ้ย เรามีไม้ Necromancer ฟรีนะ <laughs> limited banner นะไหนลองเอามาใช้สิ มีคูณสามไหมเหรอเยอะจัง อ้าวปิดปิดปิด นี่โหอย่างโหดใส่เลย บอกเลยว่าระดับ Legendary นะทุกคน นะ ไปครับเราไปลองใช้กันมาครับตอนนี้เรามาพร้อมกับพี่โลนโลนซ่าเราได้เสิร์ฟทุกคนจังหวะนี้ไปเลยพี่ผมตีหน้าเน็ตให้นะ เอาเลย ยังไงเสิร์ฟดิ เออมา เอ้าเอ้ยอะไรโอ้โหเกือบ มาดิโอ้โหไม้เราโหดครับทุกคน เอาเลย เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาผู้ชายคนนี้ ไม่ธรรมดาทุกคน โอ้ยเสิร์ฟช้าด้วยยังไง ยังไงพี่ เออไปครับ เฮ้ยเอ้า <laughs> ไหนมากับดวงปะเนี่ย เอาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ อย่าช้า เอายังไง ยังไง รอเขาเสิร์ฟก่อนทุกคน เอ้ยเติบแล้ว อือ อ้าวเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โหเราเป็นหนึ่งวีสอง โอ้ยจะไหวป่ะทุกคนแต่ว่าเราเรามีไม้ใหม่เราไม่กลัวนะมา หนึ่งวีสองก็มาดิ เออโอ้งงกันดิโอ้โหลูกงี้เอ้ยโอ้ย มันก็มา step เหมือนกันทุกคนแหม ก็อย่างร้ายอะครับจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้ยกระแทกลูกนี้ เวอร์มากนะทุกคน ผมไม่รู้เหลี่ยมมันนะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ นะครับ นี่เราค่อยๆไปก่อนนะทุกคนสูง เฮ้ยโอ้โหมีหลอกโดดด้วย เออ โอ้ไม่ได้ทุกคนมันคนเน็ตไปแล้วโอ้ย ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ทุกคนเรายังพลิกได้เสมอ เออ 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 เราสูงๆไว้ก่อนนะทุกคน เน้นตีโต้ เออเน้นตีโต้มาดิเดี๋ยวมันต้องอีกครั้งหนึ่งแน่นอน เออจากประสบการณ์ ทำอะไรบ้างเนี่ยเพื่อนเราเนี่ย เออ มา เอาตีหน่อยตีหน่อยเออ เออเฮ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ย คนเราจะแพ้แล้วมาได้ครึ่งแต้มมานะโอ้มันก็เก่งกันนะฝั่งนู้นอะ เอาเอ้ยเอาอะไรอะทุกคนโอ้ย ร้ายกาจนะ เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนแต้มนี้เราได้ชัวร์มีอันติ เออ อันติเลยนี่ไม่ให้เอา ไม่ให้เล่นบึ้ม ยังไงครับเขาฟีดครับทุกคน เขาทันนะ เดี๋ยวเราเอ้ยเอ้า sorry เพื่อน <laughs> โทษขอโทษขอโทษ เราพลิกได้ทุกคนขอให้เราตั้งใจเล่นนะ อย่ากลัว เออ เอ้ยทำไม ลูกมันไปอะไรของมันวะเนี่ย ลูกมันไปแปลกๆคนมันเหมือนโดนโดนหยอดยังไงก็ไม่รู้อะ มา เอา <laughs> เขาก็เสิร์ฟเอ๋อเหมือนกันทุกคนลูกเล่นเยอะจัดนะเราได้แต้มจากเขาพลาดนะ ตอนนี้เราต้องเสิร์ฟแล้ว อืม อ่ะฟีดทำไมไม่รู้นะเตรียมครับอุ้ยอะไรอะ skill เฮ้ย ดึงดาว อุ้ยแปลกๆทุกคน อือมาดิ เฮ้ยลูกโค้ง อุ้ยอะ <laughs> ไปดาวอังคารเลยทุกคน มา อืม อือ เอาสตีไปไกลก่อนทุกคน อือมาดิ อืออ้าวโดนหยอดลูกนี้ อือ โอ้ยโอ้โหไม่ทันโอ้ยโอ้เราเจอของจริงนะทุกคนตานี้ match point นะ ไม่มียอมนะทุกคนพิมพ์อะไรฝั่งนู้น เอ้ยมามา ปีครับ ไปครับ อ้าว <laughs> เข้าตัวเองนะ เดี๋ยวผมจะหยอดแล้วก็กดอันตินะคน มา เฮ้ยหายตัวเฉย มาแล้วครับอันติจังหวะนี้เอ้ย ไม่ให้เดิน ยังไง เรียบร้อยโอ้ยเฮ้ยเอ้า อือ เฮ้ยตีเลยเพื่อน เอ้ย อุ้ยโอ้เกือบ อือ มา เอ้ยโอ้ย อือ อือมาดิยังไง อือ ตีครับ อุ้ยโอ้ทำไมเพื่อนไม่เอาวะโอ้ยมันมันมากนะจังหวะนี้ เราก็เล่นไม่ค่อยดีนะจังหวะนี้โอ้จีจีครับนะ โอ้อย่างร้ายครับฝั่งนู้นโอ้ถือว่าไม่เลวนะสำหรับการเป็นนักแบดมินตันที่ นะเก่งมากเลยแล้วก็ได้ soccer มาอันนึงนะ ดีมากเลยนะผมว่านะทั้งพลังกระโดดกระโดดอะไร โอเคสำหรับวันนี้เดือดดนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนะมาตีแบดด้วยกันก็ได้นะถ้าเด็กๆสนใจแล้วก็ไว้เจอกันวันใหม่ครับผมบ๊ายบายเออ